สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมารีวิวสินค้ากล่องสุ่มนะคะ จากร้านนินจาโอม ดูซิว่าเราจะได้อะไรกัน เดี๋ยวขออนุญาต แกะกันนะคะ ราคาได้เป็น L Max อันนี้ ว้าว L Max Mega Plus 3 Champ แล้วก็มีเป็น อยู่ไหนล่ะ นี่ จอทัชสกรีน 6.3 ได้สีทอง ก็ เขาบอกว่าแรม3นะ ไหนดูซิ ดูตรงไหนแรม3อ๋อ นี่ไง CPU แรม 3 GB ROM 32 เป็น Interpretation เครื่องไทยใช่ไหม สีทองเนี่ยขอแกะดูก่อน เมื่อกี้กรีดพลาสติกออกไปแล้ว เครื่อง นะคะ เครื่องก็สวยอยู่ สวยเหมือนของเล่นนั่นแหละ แต่ว่าเบามาก สีแบบว่า เจิดมากค่ะ แต่ ไม่เข้าใจ สมัยนี้ยังมีอยู่ โทรศัพท์แบตนอกค่ะ แบตแยกค่ะ แบบนี้ ก็ จะเปิดยังไง จะเปิดยังไง เปิดท้ายยังไง ต้องลองแกะดูก่อนว่ามันจะเป็นยังไง อันนี้สุ่มมาเป็นกล่องสุ่มโปรโมชั่นที่เขาจัดต่อวัน 1,500 ถ้าจะเอาก็เอาเลย อะไรอย่างงี้ 1,500 รวมค่าส่ง 150 เป็น 1,600 คุ้มไหมไม่คุ้มแต่อยากลอง เจ้าของเขาอยากลอง เอา เขาอยากลองลุ้นว่าจะได้ inter brand ก็ต้องใช้กันไปค่ะ ได้มาแล้ว ก็น่าจะพอใช้ได้อยู่แต่ไม่น่าจะนานหรือเปล่า ไม่รู้นะ อันนี้แต่เขาก็มีรับประกันนะ เครื่องศูนย์ไทย โอเคค่ะ มีแถมหลายอย่างนะคะเนี่ย โอ๊ย พังหมดแล้ว มีสายชาร์จ มี อันนี้อะไรอะ หูฟัง อันนี้หูฟังค่ะ สายชาร์จ มี ฟิล์มค่ะ ฟิล์มใส มีเคสด้วย โอ้โห มีเคสค่ะ มีเคสด้วย ซิลิโคนใส ซิลิโคนนิ่ม เดี๋ยวต้องหาวิธีเอาแบตใส่ก่อน นะคะ เดี๋ยวถ้ายังไง จะลองใส่แบตให้ได้ก่อน เดี๋ยวรอแป๊บนึง ลองใส่ดูก่อน โอ้ย แกะได้แล้วค่ะ นึกว่าจะหักไปแล้วโอ้ย เราลองใส่แบตกัน มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดเครื่องกันดู ชื่อ นิ่ง เดี๋ยวนะคะ มาแล้ว หลายวิเหมือนกันนะเนี่ย เปิดเครื่อง แต่จอใหญ่มากเลยค่ะ L Max โอ้โห ลำโพงดังมาก เดี๋ยวดิ โอ้ ลำโพงข้างล่างสองที่นะ ดังมากเลย แต่เราลองเปิด YouTube ดู ใช้งาน หนึ่งนะคะ มาแล้ว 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 มีปลดล็อก มีเสียงปลดล็อกด้วยค่ะ นะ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  ยังไม่ได้ แต่เราเชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วนะคะ อันนี้เขาไม่มี เหมือนจะไม่มีแอป YouTube มาให้ แต่เราใช้เป็นเบราว์เซอร์ก่อน เข้าไปที่ YouTube ก่อนค่ะ มัวไปใหญ่ละ เดี๋ยวนะคะ YouTube อ่ะ ลองเพลงนี้แหละ ภาพชัดอยู่เนาะ จ้าเดี๋ยว เสียงดังมาก อันนี้ยังไม่ได้ใส่ซิมนะคะ ข้างในเหมือนจะใส่ได้2ซิม ใส่ได้2ซิม ใส่ได้2ซิม Memory Card ด้วย แต่เป็นแบตแยก ต้องชาร์จแบตเพิ่มก่อน สีสวยดีค่ะ ก็ใช้ได้อยู่ โอเคค่ะ งั้นก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ อ้าว ใส่เคสกลับด้านหรือเปล่า ไม่ ถูกแล้ว ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบการ รีวิวเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ